มีห้องนี้สามารถออก
เพราะอันนี้ต้อง
ออกข้างหน้า
ใช้ไอ้นี่
แล้วก็แง้ม
ลายนิ้วมือ
ที่ผมสันนิษฐานว่าของนี้มันมีไม้
อ่า
ช่องตัวนี้ก็ออกได้
นี่อะไรเนี่ยเดินได้ยาวเลยนะ
ไว้เหยียบก่อน
อันละห้าบาทหรือร้อยหนึ่งร้อยละห้าบาทหรือยังไง
ให้แบ่งกินเลย แรงน่าจะเยอะ
โหมีการไขว้หลังด้วยใจเย็น
ใครชอบเดินไขว้หลัง
หมวกกันน็อกหรือเปล่า
มีคนตัวแบบนี้มีปะ
เนี่ย
ไม่รู้จักนะ
เนี่ยตรงนี้แล้วก็มันปีนเนี่ยงัดใช้ไขควง
ใช้ไขควง
ใช้ไขควงงัดแล้วกล้องวงจรปิดเปิดแล้วเข้ามาเดินปั๊บกางเกงขาสั้น ค่อยๆเดินเข้ามาด้วย
เกงยีน ที่ตั้งตู้เซฟอยู่ที่ไหน เพราะว่าดูลักษณะแล้วตู้เซฟข้างนอกก็ไม่โดนงัด แต่ตู้เซฟนี้โดน แล้วก็ทรัพย์สินอื่นก็ยังอยู่ครบ ก็คิดว่าเจาะจงมาเอาอันนี้โดยเฉพาะเลย
ที่ผ่านมาเราเคยมีปัญหาอะไรยังไงกับใครหรือว่ามีปัญหาอะไร
ที่ตรงประตูมีใช่ป่ะ
มี
ชัด
ขอนำบัตรผู้สื่อข่าว
แต่ว่าเดี๋ยวขอข้อมูลนี้เอง
นี่จะลงข่าวที่นี่เหรอ
ครับผมเดี๋ยวขอนิดนึงอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บที่มาจุดงัดปุ๊บแล้วเรา
พี่ดูที่ชักมีไหมตรงนี้
ใช่ครับ
ชักเดี๋ยว
แล้วใคร
เช้าไปกัน
ใครเป็นคนล็อก